เมื่อเช้านี้หลวงพ่อเทศดีดี เวลาได้ฟังคำสอนดีๆเนี่ยมันจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด
มึงนั่นแหละประหลาด แถวบ้านมึงเวลาใครก็สูดลมหายใจเข้าเขาต้องกางแขนขนาดนี้หรอกูบอกมึงกี่รอบแล้วว่าอย่าดูละครไทยอย่าดูโฆษณาไทยมากแล้วมึงก็เล่นใหญ่แบบนี้ไงพวกเล่นใหญ่อ่ะมันควรจะต้องเป็นพวกสปีชีส์อย่างกูมะ
งั้นกูจะสูดลมหายใจแบบไม่กางแขนละกัน กู happy กู happy กู happy ดีออก มึงว่ากูไปดัดผมเพิ่มดีไหม
กูว่ามึงไปยืดดีกว่ามะถ้ามึงจะหยิกกว่านี้เนี่ยก็ขนจักแร้กูแล้วล่ะ